นี่ละของเด็ดละครับกะเพราแดงบ้านกะเพราแดงบ้านเนาะที่เมื่อเช้าเราไปเก็บ มาเด้อจ้าพี่น้อง เตรียมดั่งไฟรอจ้าหาอยู่หากินกันจ้าทุกคน เดี๋ยววันนี้จะผัดเครื่องในไก่บ้านกันนะจ้าทุกคน มาครับทุกคน วันนี้เราจะมาตำพริกแกงครับพริกแกงโคราชนะครับก็จะมี พริกเนาะพริกก็แล้วแต่ ชอบเลยครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อย อ่าตะไคร้นะครับตะไคร้สักสองต้นนะครับแล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดก็ สักสิบใบนะครับหั่นซอยนะครับ แล้วก็จะมีข่านะครับ กระเทียมนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน ไปครับ เครื่องพริกแกงเราครับ มาจ้าแค่นี้ก็พอจ้าทุกคนเอาหยาบๆนี่แหละจ้ะไม่ต้องละเอียดมากจ้ะ
Okay.
บอกให้ ไปจ้าวันนี้ รวนข้างในก่อนนะจ้าทุกคน
ในไก่บ้านร้วนๆชึบ
เติมน้ำนิดหน่อยนะจ๊ะ สำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเติมน้ำปลานะจ๊ะทุกคน
ไฟแรงหรือเปล่าวะ
มาจ้าทุกคนรวนสุดเอ้ยรวนสุกแล้วนะจ๊ะ ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะจ๊ะโอ้โหตอนนี้ไฟแรงมากเลยจ้ะ ไปจ้าทุกคนเริ่มการผัดกันเลยนะจ๊ะ เติมน้ำมันพืชนิดหน่อยนะจ๊ะทุกคน ดูตับจ้ะทุกคน เดี๋ยวขอลองหน่อยจ้ะ ไปจ้าพริกแกงใส่เลยจ้า
โอ้หอม
พริกแกงหอมมากครับ พริกแกงเราตำสดๆนี่มันหอมจริงๆนะทุกคน ตับไก่บ้านของพ่อจ๋านี่มัน เดี๋ยวเดี๋ยว ไปจ้ะ
ใส่ไก่รวนลงไปเลย
อื้อหือ โอ้โห หอมทะลุจอ <coughs> จ้า ปรุง รสนะจ๊ะ ใส่หลายแซ่บหลายจ้าทุกคน
ผงวิเศษ
ส่วนคนไม่กินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะจ้าทุกคน
ปลานิดหน่อย
นี่ น้ำปลากับแกล้มกับข้าวของเราครับทุกคน
อึ๊บ
บอกเลยว่า พ่อติดใจมากเลยจ้าทุกคน หมดทีไรพ่อถามหาตลอดจ้ะ ต้องหิ้วจากบ้านมาให้พ่อตลอดจ้าเลยทุกคน ว้าว ครับ หลังจากที่เราปรุงรสเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม นี่ละของเด็ดละครับกะเพราแดงบ้านนะครับ บอกเลยแล้วว่ากะเพราตัวนี้ แซ่บแน่นอนครับทุกคนหอม หอมแบบทะลุจอทุกคน กะเพราป่าเนี่ย กะเพราแดงเนาะกะเพราแดงบ้านเนาะที่เมื่อเช้าเราไปเก็บกันมา
ผัดอยู่โคราชหอมถึงสระบุรี
เรียบร้อยครับทุกคน เตรียมข้าวสวยรอเลยจ้า
อืม
มาจ้าทุกคนเดี๋ยวเรามาลองชิมก่อนว่า มันจะแซ่บไหมเอาไหนดีเอานี้ดีกว่า
โอ้
อืม
เป็นไงคะ
อืมอร่อยมาก
ดูความเดือด อือ ได้ฟิลเตาถ่าน หอมกรุ่น